สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับอ่ะฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพนะครับ ต้นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะระเบิดแข้งขึ้นนะครับ เป็น รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก็ ลงหลักปักฐานด้วยเวลาแล้วก็วันที่เรียบร้อยเราไม่ต่างจากนี้แล้วแหละ ไม่ต่างจากนี้แล้วแหละ เอ่อตอนแรกมาก็ยังยังไม่รู้เวลาเลยว่าจะเตะวันไหน เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเออเขาก็อัปเดตเข้ามาว่าเออ สิบแปดนาฬิกานะ สิบเจ็ด สิบแปดจุดสามศูนย์ ตามตารางที่แอดมินนำมาฝากนี่เลยครับ เริ่มต้นด้วยสมุทรสาครซิตี้นะครับ ทีมจากไทยลีกสามนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงกับวันพุธที่ เก้า เมษายนนะครับอ่าช่วงนั้นก็แอดมินลาลางานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปหาคุณคุณปู่หาคุณพ่อนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษที่ถิ่นลำดวนเพลิงนะครับเออไปพักที่นั่นไปชาร์จแบตเตอรี่ สักนิดนึงก็โปรแกรมก็จะ ไปนอนที่ปากช่องหรือเขาใหญ่สักคืนนึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขับรถต่อไปถึงบ้านเกิดเลย อะไรประมาณนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จะพบกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับอ่าสวัสดแคทนะครับ ก็ไม่น่าไม่น่าจะพลิกโผอะไรอย่างเงี้ยสวัสดแคทน่าจะเข้านะครับ ถ้าสมมุติว่า ตามสถิติแล้วเออ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกาวันเดียวกันนะครับต้อนรับการมาเยือนสุโขทัยนะครับ นี่คือคู่ที่สอง เป็นการพบกันของไทยลีกหนึ่งนะครับ ทีมจากไทยลีกหนึ่ง คู่ต่อมานี่คือถือว่าบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับ ไทยลีกหนึ่งเช่นกันนะครับเนี่ยทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับณขณะนี้นะเวลาทำคลิปนี้กำลังลุ้นลุ้น ลุ้นแซงบุรีรัมย์อยู่นะครับลุ้นแซงบุรีรัมย์ยังไงว่า แต้มมันเท่ากันเหลือเกิน จะเท่ากันเหลือเกินเนี่ยนำบุรีรัมย์นำอยู่แค่สองแต้มนะครับแต่ทูแบงคอกเนี่ยเตะมากกว่านะครับนั่นคือไทยลีกหนึ่งนะครับ เอฟ เอ คัพนี่จะต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับ ไปที่สุรินทร์ซิตี้นะครับอ่า สุรินทร์ซิตี้เมืองช้างนะครับต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับโอ้ ก็แฟนๆของสุรินทร์ไปเชียร์นะครับเชียร์ทีมของท่านซึ่งพบกับทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย บี จี ปทุมนะครับวันเดียวกันแล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หลุดๆมาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ สิบแปดนาฬิกาครึ่งนะครับแพร่ยูไนเต็ดนะครับทีมรองจ่าฝูงจาก ไทยลีกสองนะครับพบกับทีมอันดับที่สิบนะครับของไทยลีกสองเช่นกันนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกา แพร่ยูไนเต็ดนี่ว่าตามทรงนะครับ เอ่อโมเมนตัมณขณะนี้จะหลุดไปในโซนเพย์ออฟนะครับ นำอยู่ดีๆนะก็น่าจะมีนักเตะเจ็บอะไรประมาณนี้ครับแอดมิน เดาไว้นะครับก็ทำให้ฟอร์มหลุดหลุดหลุดมากเลยครับถือว่าหลุดมากเลยนะครับเจอกับนครศรียูไนเต็ดนี่ไม่ใช่ของง่ายนะครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับพบกันเนืองๆในปีนี้อย่างน้อยสองแมตช์นะครับ มาเจอ เอฟ เอ คัพเนี่ยลองดูนะครับผม จันทบุรีนะครับทีมจากไทยลีกสองเช่นกันนะครับพบกับราชประชานะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตัวแทนจากไทยลีกสามนะไม่ใช่ตัวแทนก็เป็นไทยลีกสามนั่นแหละครับในโซนภาคกลางนะโซนโซน center เลยนะครับ ของไทยลีกสามนะครับราชประชานะครับอดีตราชประชาเนี่ยโหสุดปังและสุดยอดเลยครับวรวรรณชิตตวนิชนะครับโอ้หลายๆท่านนะครับแอดมินจำชื่อไม่ได้นะครับ เออก็เป็น แต่ตั้งแต่แอดมินเป็นเด็กเนี่ยโหติดตามเลยครับราชประชา แล้วก็ฐานอากาศอะไรประมาณนี้ครับก็แบงก์ต่างๆนานานะครับเช่นกสิกรไทยแบงก์กรุงเทพอะไรเนี่ยยักษ์ใหญ่ของลูกหนังเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายโอ้ นี่คือไทยไทยลีกหนึ่งมาพบกันนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ ลงเตะที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะครับสิงห์เชียงรายไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีม ลุ้นแชมป์ ของไทยลีกหนึ่งและเข้ารอบ เอ ซี แอล รอบแปดทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ ลำลำลอนว่าจะตกไปไทยลีกสามหรือเปล่านะครับจะพบกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับโอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับทีมสุพรรณบุรีเนี่ยลุ้นตกชั้นในไทยลีกสองนะ ตอนแรกตอนเปิดฤดูกาลในลุ้นจะขึ้นไทยลีกหนึ่งเข้าโซนเพย์ออฟไทยลีกหนึ่งสุดท้ายก็คือน่าจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเปลี่ยนแปลงทีมอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้ทีม drop ๆลงไป อยู่โซนหนีตกชั้นครับ วางอยู่บ๊วยตารางของไทยลีกสองนะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ฤดูกาลนี้นะครับจวนเข้ามาแล้วแหละอ่านี่คือคือช่วงท้ายๆของฤดูกาลก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ